ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเป็นช่วงชักผมทำปกติแล้วทำที่สี่สิบสองเซนนะฮะตัวนี้ผมตัดอยู่ที่สามสิบห้าแล้วก็ตัดยางนะฮะแล้วก็ ทำเป็นท้ายยาวกระทัดรัดดีครับคุณพี่แล้วก็กำลังทดสอบอยู่เป็นไงบ้างความแรงความแรงผมลองทดทดสอบยิงเมื่อกี้นะครับกระป๋องเบียร์สามกระป๋องก็ทะลุหมดเลยนะครับเอ่อยิงด้วยนัดเดียวนะครับไปดูกันดีกว่ามัน แม่นไหมยังไงบ้างนะฮะ ยิงตั้งแต่แปดมิลขึ้นมานะครับถึงสิบหกมิลอันนี้ลูกแก้วสิบสองมิลลูกแก้วนี่มันจะเหมาะกับไล่ครับถ้าล่าได้มันล่าได้อาจจะเป็นนกที่มันไม่ใหญ่มากนะครับนก สักขนาดกลางๆนะครับพอดีพอดีนะครับเหยียบเด้อนะครับพี่เสร็จแล้วก็กาวนะฮะ นะครับโอ้ล้มลงไปหมดแล้วคราวนี้ <laughs> นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะยิงเป้าตัวบนนะครับจะได้เห็นชัดดีนะฮะ นะครับ นะครับ ผมชอบเรื่องก็คือมันมันสั้นดีเวลาใส่ในรถไถนะครับแล้วก็ ใส่ในรถกระบะต่างๆพกพาแล้วไม่เป็นปืนที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับมันก็ดีอย่างนะครับเป็นการกีฬานะครับตัวปืนหนังสติ๊กนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคุณพี่อยากรู้ว่าตัวปืนนะครับเอ่อมันไปยังไงบ้างการเล็งนะครับเดี๋ยวผมจะจะใส่ลูกให้ดูนะครับ ใส่ลูกให้ให้ให้ตัวหนังรองเนี่ยมันกลางๆก่อนนะครับดึงมาใส่ ไอตัวไกปืนนะครับผมเล็งผมก็จะเล็งจากศูนย์หลังนี้ไปแล้วก็ไปที่ง่าม ก็กล่าวอยู่ตรงกลางง่ามนะครับอาจจะสูงต่ำเราก็ไปกล่าวเองก็สวนเราเล็งปุ๊บนะครับยิงใส่กล่องดูก็รู้แล้วนะครับว่ามัน อ๋อตัวนี้มันลงต่ำเราก็เล็งเผื่อขึ้นเอาหน่อยแค่นั้นเองนะฮะเห็นไหม นะครับอย่างเงี้ย ปึ๊บนะครับ โอ้ดังดีเหมือนกัน <laughs> อันนี้ลูกที่อันนี้ผมใช้ลูก ลูกสิบสองมิลนะครับเป็นลูกแก้วนะครับ ด่ากูซะเนาะคนแถวนี้นะฮะเสียงอะไรวะ <laughs> ดังเหมือนกันนะครับแรงนะครับที่เห็นเนี่ย ไปลองดูลูกเหล็กดูนะครับ ลูกแต่ละลูกแต่ละขนาดลูกปืนจะไปไม่เหมือนกันนะครับ หอดนกเขาครับ เกือบ ยิงหอดนกได้แบบนี้ โอเคเดี๋ยวลองลองดูลูกเหล็กดูนะครับ จะตรงไหม นะครับ ดังดังเสียงดังขึ้นมาหน่อยครับว่าลูกเหล็ก ครับ ผิดไปนัดนึงนะครับ ลงล่างไปนิดนะครับ ใส่ลูกปุ๊บนะครับ ขอยิงอีกสองนัดนะครับ โอ้โห
ก็ถ่ายปืนมาทำไมอ่ะ
เอาก็ถ่ายลูกค้าดูสิ
เออถ่ายปืนข้างใน TikTok ทำไมอ่ะ
อืมก็ถ่ายบ้างก็มีบ้าง ก็สอดจะอะไรเล็กน้อย
ถ่ายข้างใน TikTok ทำไม
โอเคสามนาทีนะครับ
มีแต่เด็กอ่ะ
มาพอดีพอดี
ใน TikTok อ่ะมีแต่เด็ก
ที่ต่อก็มีผู้ใหญ่เหมือนกันผู้ใหญ่ก็ก็ดูเหมือนกัน ถอยก่อนเพราะถ่ายทำอยู่เนี่ยเนี่ย
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาไม่รู้
ผู้ใหญ่ไม่ดูเลยเหรอมีแต่เด็กเหรอ
เออ
โอ้ก็บ้าไปเนาะ นะครับโอเค
เด็ก เด็กเขาชอบเล่น TikTok กันถ่ายรูปอะไรกันแบบเนี้ย
เดี๋ยวผมเอา ด้านนี้ไหมจะชัดไหม ถ่ายลงมาหน่อยนะครับ เนี่ยตัวปืน ตัวนี้เป็นตัวพันท้ายมือสอดนะครับจะเอาทรงกำคอจะเอาทรงมือสอดหรือยังไงก็ไปดูในไลน์ผมอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านบนให้ ตัวไกปืนใช้ไกสแตนเลสไกเนียมไม่ไหวนะครับเพราะว่าแรงดึง เอ่อแรงดึงเยอะมากนะครับในอีกคลิปหนึ่งผมยิงไปแล้วที่บริกระป๋องของผมมันหมดนะครับว่าจะยิงให้ดูเรื่องความแรงมันแต่ว่าก็เอ่อสามกระป๋องทะลุนะครับ ทะลุเลยครับปืนตัวนี้นะครับเพราะว่ายางมันยางใหญ่แล้วก็ ช่วงชักจะสั้นก็จริงแต่เราตัดผมผมเคร่งยางมากตึงยางมากนะครับง่ามทำเซฟให้กันลื่นมีตัวด้านหน้าให้ ส่วนเรื่องตัวเรื่องราคาก็คือตัวนี้ผมทำอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ เท่านี้ ช่วงชักตัวนี้มียางสองจุดเดี๋ยวไปดูตัวอื่นด้วยกันปะเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เลเซอร์ตัวสีแดงแล้วก็มีกล้อง red dot นะครับแล้วก็เลเซอร์เขียวตัวนี้ก็เป็นพวกยางนะครับอุปกรณ์ปรับตัวไปดูตัวปืน ผมมีเวลาอีกน่าจะสามสิบวินะครับ อันนี้เป็นตัวยาวนะฮะ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวผมสรุปในนี้ให้นะครับก็คือตัวนี้ผมเปิดตัวถ้าเป็นตัวช่วงชักมินิเหมือนกันอย่างเงี้ยนะอันนี้อยู่ที่พันเก้าจะไม่มีกระโจมมือนะครับ พันท้ายยาวอยู่ที่สองพันสองร้อยตัวนี้ แล้วก็มาช่วงชักก็เพิ่มเติมมาหน่อยมีตัวเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบประมาณนี้แหละนะฮะตัวนี้สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็สองพันห้าร้อยครับ ตัวยาวเลยก็คือ อยู่ที่สองพันเก้าร้อย เนี่ยช่วงชักแปดสิบต่างๆโอเคนะขอบคุณครับเดี๋ยวจะส่งในไลน์ไม่ได้นะครับ